สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มาเด้อมากินส้มตำจ้า แม่นส้มตำวันนี้ตำแตงนะคะตำแตง โมโมโมกรกเนียโมซีบอกตะซัก <laughs> ภาษาเขมร ภาษาเขมรคือบอกตะซักตำมักแตงแล้วก็ผัดเส้น ผัดเส้นโรยด้วยกระเทียมเจียวนะจ๊ะ ชิมดูเนี่ย อืมอร่อย เป็นกับข้าวมื้อแรกของวันนี้นะคะ มา ใครอยากก็มานะจ๊ะ ป้านัทไม่ได้ทำกินมานานแล้วแหละ วันนี้หิว ก็เลยลองทำกินดูมั่ง อืม แซ่บ นานๆกินทีเด้อ อยากกินมะละกอ ก็บะหมี่ เลยกินตำบักแตงเอา อากาศสวีเดนหนาวหนาววันนี้ ฝนตก ตามด้วยหิมะตกปล่อยๆ อืม เผ็ด ใส่พริกตั้งสี่เม็ดนะ สี่เม็ดเผ็ดนะ ไม่ใช่สิบเม็ดนะสี่เม็ด มาขยับ ช่วงนี้ สวีเดน ผักป่ากำลังออกเยอะ มีทั้งใบบัวบกรอบบ้านป้านัทเนี่ยผักชีล้อม แล้วที่เป็นดอกๆ ที่เขาเรียกว่าผักกลุ่มอ่ะ ก็ออกเยอะเต็มเลย แต่ป้านัทไม่ชอบกินก็เลยไม่เก็บ พอเอามาดองก็ทำไม่เป็นด้วยแล้วก็กินคนเดียว แล้วมีต้นกระเทียม ต้นกระเทียมป้านัทเก็บ แล้วก็ใบบัวบกจะเก็บมากินกับน้ำพริกปลากป๋อง แซ่บนะ ช่วงนี้มีสะเดาป่าสะเดาสวีเดนนะ เอามาแกงเหมือน ขี้เหล็กก็ได้ แล้วก็ ดอกฟันสิงโตใช่ไหม ดอกสีเหลืองๆที่เอาดอกมามา ชงเป็นชากินได้ชงชงกินทำเป็นชาน่ะ แล้วก็ส่วนใบมันก็ เอามาต้มแล้วก็แกงเหมือนขี้เหล็ก แต่ตอนนั้นไม่เคยกิน กินแค่ผักชีล้อม เพราะฝรั่งก็พากิน ก็จะกิน แล้วใบบัวบก แต่ทางนี้ผักเสี้ยนไม่มีนะ เห็นเพื่อนๆเก็บดองกันเยอะมาก เผ็ดเหมือนกันนะเนี่ยเผ็ดหู ขี้หูไหลเลยมั้งเนี่ย แซ่บแซ่บ อืม กินเท่าที่หิว หิวเมื่อไหร่กินเมื่อนั้น ช่วงนี้เกสรฝุ่นละอองออก ทำให้คัดจมูกกัน ต้องหาอะไรที่กินให้ จมูกเราโล่งนะก็คือพริกนี่แหละดีมากๆ อืม อืม ก็ไม่ชวนกินแค่นี้แหละ วันนี้แค่นี้ก่อนนะจ๊ะ